ช่วง Daily Expert
กลับเข้าสู่ช่วง Daily Expert กันค่ะ ช่วงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำคำปรึกษาดีๆกับคุณผู้ชมกันนะคะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่มองโลกในแง่ร้ายค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคนในสังคมเรานะคะ ก็จะมีคนที่มีความคิดความอ่านที่แตกต่างกันไปค่ะ บางคนก็จะคิดว่าโอ้คนนี้มองโลกในแง่ร้ายจัง อีกฝั่งอาจจะรู้สึกว่าโอ้คนนี้โอ้โหแต่ละมองโลกสวยเกินไปหรือเปล่า เหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่กันในสังคม แล้วคนที่มองโลกแตกต่างกันเนี่ยค่ะ จะเกิดปัญหากันขึ้นหรือว่าจะทะเลาะกันไหมจะทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญของเราในเรื่องราวของคนมองโลกในแง่ร้ายกันนะคะ ขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์กานต์ จำรูญโรจน์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์กานต์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บิมพูดไปนะคะว่าคนในสังคมเราหรือว่าเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีการมีความคิดความอ่านที่แตกต่างกัน หรือว่าการมองโลกมองสถานการณ์ที่ไม่เหมือนกันค่ะ บางทีเราไปตัดสินใจว่าคนนี้เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายคนนี้เนี่ยโอ้คิดบวกเกินไปโอ้ท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์เลย เรื่องราวเหล่านี้ค่ะจริงๆแล้วมันมีสาเหตุไหมคะว่าความคิดความอ่านของเราแต่ละคนเนี่ยค่ะ มันมองบวกมองลบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรได้บ้างคะ
อืมครับคือความคิดของคนเราเนี่ยแตกต่างกันแต่ละคนก็มีความคิดที่แตกต่างกันไปเลยนะครับตามที่คุณบีมบอกเลยนะครับถามว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาที่มีความคิดขึ้นมาต่างกันยังไงเนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาจากอะไรได้บ้างจริงๆมันเริ่มต้นตั้งแต่เวลาที่เราเกิดมาลืมตาดูโลกขึ้นมาเลยนะครับคือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วพื้นอารมณ์ต่างๆเรื่องของแนวโน้มทางพันธุกรรมต่างๆที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่จะรับรู้กับสิ่งแวดล้อมก็จะต่างกันไปตั้งแต่เราแรกเกิดมาเลยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านอกเหนือไปจากเรื่องของ เกิดมาเราเป็นยังไงธรรมชาติเราเป็นยังไงแล้วเนี่ยการเรียนรู้ที่หลังจากเราเกิดมาก็มีความสำคัญมากเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องที่น่ารู้เลยคือว่าแม้กระทั่งว่าเป็น พันธุกรรมในร่างกายเราเนี่ยเวลาที่เจอกับสิ่งแวดล้อมบางอย่างนะครับเช่นการเลี้ยงดูเช่นสิ่งแวดล้อมในสังคมจริงๆการแสดงออกของพันธุกรรมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเลี้ยงดูก็มีความสำคัญทีนี้เวลาคนเราโตขึ้นมาเนี่ยเจอสิ่งแวดล้อมแบบไหน คุณพ่อคุณแม่สอนมายังไงเคยเจอกับเหตุการณ์อะไรอันนี้ก็จะมามีอิทธิพลกับความคิดของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นไปได้ว่าถ้าเขาเองเนี่ยอยู่ภายใต้ของสิ่งแวดล้อมนะครับเด็กคนหนึ่งถ้าอยู่ภายใต้ของสิ่งแวดล้อมที่ มองโลกไปทางลบเยอะๆหน่อยเขาก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ว่าจะมีแนวโน้มที่จะมองโลกในทางลบมากขึ้นนะครับถ้าคนที่มีแนวโน้มจะมองโลกไปในทางบวกเยอะๆอยู่ในสังคมนี้เยอะๆก็อาจจะมีแนวโน้มแบบนี้ได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
นะคะจริงๆแล้วก็มีหลากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะเพราะว่าประสบการณ์ในการที่เราถูกเลี้ยงดูมาการดำเนินชีวิตหรือว่าเรื่องราวปมของแต่ละคนนะคะหรือว่ามีอุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิตก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยมองโลกที่มีความแตกต่างกันหรืออย่างที่คนหลายๆคนบอกว่าคนที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีระบบการป้องกันตัวเองของเขาหรือว่าการระแวดระวังตัวเองอาจจะไม่ใช่ว่าการมองโลกในแง่ร้ายจะเป็นข้อเสียอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็จริงๆแล้วเรื่องของการมองโลกเนี่ยนะครับคือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทุกคนเนี่ยมีความสามารถในการป้องกันตัวอยู่แล้วนะไม่ว่าจะมองโลกแบบไหนนะครับ
ค่ะ
มองโลกในแง่ลบเนี่ยหรือว่าแง่ร้ายเนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นการป้องกันตัวแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า ถ้าเขาไม่มองไว้ก่อนเนาะว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรอาจจะมีผลเสียอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีอะไรที่เป็นอันตรายนะครับเขาจะไม่ได้ระวังเลยว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมนึงจริงๆมันเป็นเรื่องของความรอบคอบเป็นเรื่องของความระมัดระวังอันนี้ได้เลยนะครับ จริงๆถ้ามองไปทางคนที่เป็นมองโลกในแง่บวกมากๆบางทีก็เป็นเรื่องของการป้องกันตัวได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เรามองโลกในแง่บวกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราคล้ายๆกับ
ค่ะ
เรามองในอีกด้านหนึ่งอ่ะที่ไม่ได้ทำให้เราเองเนี่ยรู้สึกลบจนเกินไปนะครับก็เป็นการป้องกันตัวในแบบหนึ่งได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือผมพยายามชี้แจงให้ฟังว่าการป้องกันตัวเนี่ยเป็นทักษะที่ทุกคนมีและการมองโลกในแง่ลบหรือว่าในแง่ร้ายเนี่ยก็เป็นทักษะแบบหนึ่งเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันมากจนเกินพอดีก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะทำให้เราเครียดจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อย่างการมองโลกในแง่ร้ายนะคะของบางคนที่อาจารย์บอกว่าโอ้โห มันตึงเกินไปมันมากจนเกินไปมันสามารถส่งผลกระทบหรือว่าส่งผลเสียในการดำเนินชีวิตของคนนั้นยังไงบ้างคะ
ส่งได้นะครับเวลาที่มันมีการที่เรามองในแบบที่ตึงเกินไปอย่างที่คุณบิมว่าเนี่ยคือใช้คำนี้เนี่ยคือดีมากเลยนะครับเพราะว่า เวลามองโลกในแง่ลบจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วไม่ได้เป็นผลเสียซะทั้งหมดนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันตึงเกินไปมันยึดกับมุมนี้ จนมากเกินไปเกินพอดีนะครับแน่นอนมันจะทำให้เราปรับตัวได้ยากขึ้นนะครับกลายเป็นว่าทุกอย่างเราก็จะมองในมุมนี้นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเราเองอาจจะไม่ได้ปรับตัวไปตามมุมอื่นเลยอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้มีผลเสียในเรื่องของการปรับตัวอย่างที่บอกอย่างที่สองก็คือเวลามองโลกในแง่ที่อาจจะเป็นในด้านลบมองเห็นแต่ภัยอันตรายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน ซึ่งเราก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่าความเครียดที่มีอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็สามารถส่งผลกับร่างกายส่งผลกับสมองส่งผลกับอารมณ์ได้แล้วก็อาจจะมีผลกับทั้งโรคทางกายและโรคทางจิตได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราคิดบวกหรือว่ามองโลกในแง่ดีมากจนเกินไปก็สามารถส่งผลเสียได้เช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วครับแน่นอนคือถ้าตึงเกินไปในอีกด้านหนึ่งเหมือนกันคืออะไรก็มองเป็นทางด้านบวกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนเกินพอดีนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ มันอาจจะทำให้ก็กลายเป็นว่าเกิดความไม่รอบคอบบางอย่างเกิดขึ้นได้นะครับหรือบางทีมันกลายเป็นว่าปฏิเสธความรู้สึกอะไรบางอย่างหรือว่าความคิดอะไรบางอย่างที่จริงๆแล้วมันมีข้างในลึกๆนะครับที่หลายๆคนอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่าความทุกข์เนี่ยบางทีความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเชื่อว่าในคน ในโลกนี้เนี่ยทุกคนเกิดมาเนี่ย ไม่เคยมีใครเลยที่จะไม่เจอทุกข์เลยทุกคนต้องเคยเจอทุกข์มาหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ากลายเป็นว่า คิดหรือมองในมุมบวกอย่างเดียวจนเกินพอดีเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นว่าเราหลงลืมในเรื่องพวกนี้ไปเหมือนกันที่มันเป็นความรู้สึกข้างในจริงๆของเรานะครับ
ค่ะ อย่างการมองโลกในแง่ลบจนแบบว่าตึงจนเกินไป จนถึงขั้นเนี่ยเป็นโรคทางจิตเวชอันนี้ก็สามารถเป็นได้ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนด้วยนะครับว่าเรื่องของความคิดลบนะครับหรือว่าการมองโลกในแง่ลบในแง่ร้ายเนี่ยนะครับ จริงๆมันอาจจะมีลักษณะที่มันเหมือนเป็นคำที่เราพูดทั่วๆไปนะครับคือเรามีมุมมองแบบนี้เรามีความคิดแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของโรคหรืออาการทางจิตเวชนะครับ ความที่เขาจะมีคำเรียกว่าความคิดลบหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า negative thoughts เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นอาการอย่างหนึ่งทางจิตเวชที่สามารถดูได้เหมือนกันนะครับมักพบในคนที่พบบ่อยๆนะครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็มีได้นะครับที่มุมมองหรือความคิดเนี่ยจะเป็นในเชิงลบมากขึ้นนะครับ ที่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นอาการอย่างหนึ่งทางจิตเวชเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนนะครับมีลักษณะอย่างนี้ว่าบุคลิกภาพเนี่ย ไม่ได้มีลักษณะของเป็นคนที่มีมุมมองคือพูดง่ายๆคือไม่ได้เป็นคนคิดลบแบบเป็นโดยบุคลิกภาพ แต่เวลาเจอกับโรคซึมเศร้าขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าเขามีความคิดลบเกิดขึ้นมาแล้วมีอย่างเหมือนกับไม่ใช่ตัวเองเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเขามีโรคซึมเศร้าเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นลักษณะของอาการอย่างหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นที่ถามว่ามันสามารถเป็นโรคได้ไหมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าความคิดลบเนี่ยเป็นอาการอย่างหนึ่งของโรคจิตเวชบางอย่างได้โดยเฉพาะโรคซึมเศร้านะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยความคิดลบเนี่ยที่มันเป็นความคิดลบตามธรรมดาที่ยังไม่เป็นโรคเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันมีเยอะๆแล้วมันทำให้เครียดมันทำให้กลายเป็นว่าเกิดความเครียดต่อเนื่องก็สามารถเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคทางจิตเวชหลายๆโรคได้เหมือนกัน
อืมค่ะแล้วการคิดลบแบบไหนนะคะที่เรียกว่าเข้าข่ายว่าเอ้ยอาจจะเป็นอาการอย่างหนึ่งของโรคทางจิตเวชแล้วจะต้องมาเข้ารับการรักษาหรือว่าปรึกษาจิตแพทย์บ้างคะ
ครับ จริงๆก็ให้ดูเริ่มต้นจาก เทียบกับอย่างนี้เลยนะครับเทียบกับพื้นบุคลิกภาพเดิมหรือเทียบกับคล้ายๆกับพื้นตามเดิมของตัวเรานะครับ สิ่งที่มันอาจจะเป็นอาการขึ้นมาเลยคือว่า ถ้าเดิมทีเราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน แล้วเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับเช่นกลายเป็นว่ามีความคิดลบขึ้นมาแบบที่อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับสถานการณ์นักนะครับมีความรุนแรงของความคิดลบเนี่ยมากเช่น คิดลบแบบค่อนข้างหนักเลยจากเดิมที่ไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มีระยะเวลาที่ต่อเนื่องยาวนานนะครับเช่นถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยบางทีความคิดลบมันอาจจะมาในลักษณะที่
ค่ะ
เวลาเจอเรื่องอะไรบางอย่างเนาะเช่นเกิดเจอเหตุการณ์ที่มัน มีผลกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตกงานรายได้ลดลงนักศึกษาสอบตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็จะมีความคิดลบอาจจะเป็นช่วงหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเป็นอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยเป็นทั้งวันทั้งคืนออกจากตรงนั้นไม่ได้ก็มีแนวโน้มว่านี่จะเป็นอาการหนึ่งได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ดูด้วยว่ามันทำให้เกิดความทุกข์ทรมานใจอย่างมากไหมแล้วมันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างมากไหมนะครับถ้ามันมีสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นอาการที่เป็นกลุ่มอาการของโรคทางจิตเวชได้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นสังเกตตัวเองนะคะว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันรบกวนการดำเนินชีวิตของเราไหมทำให้การงานการเรียนหรือว่าชีวิตในสังคมเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะก็จะทำให้ อาการต่างๆเนี่ยต้องถึงเข้าขั้นรับการปรึกษาจากจิตแพทย์แล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับอาจารย์การกันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของการมองโลกในแง่ร้ายค่ะ